กูเกิลทำผลกำไรเยี่ยมดันบริษัทแม่ขึ้นแท่นมูลค่าตลาดมากที่สุดในโลกแซงหน้าแอปเปิล จีนทลายแก๊งแชร์ลูกโซ่เสียหายหนักถึง สองจุดห้า แสนล้านบาท นักลงทุนอ่วมเกือบ หนึ่ง ล้านราย กูรูทอล์คคุยกับรองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์จับตาการโจมตีค่าเงินหยวนกระทบไทยอย่างไร เพิ่มทุนทรูไม่มีปัญหานักวิเคราะห์เชื่อไชน่าโมบายและกลุ่ม ซี พี หนุนเต็มที่ ด้านบลจ.สนใจซื้อหุ้นกู้ True Move H ผู้ค้าไม่กล้าตุนสินค้ารับตรุษจีนปีนี้เหตุเศรษฐกิจซบกระทบกำลังซื้อประชาชนใช้จ่ายน้อยลง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทันโลกทันเศรษฐกิจนะคะเช้าวันนี้พบกันกับเราสองคนดิฉันธันชนกจงยศยิ่งค่ะ
ค่ะและดิฉันพัชรพันธ์วัฒนานุสิทธิ์ค่ะ
ค่ะเราจะไปเริ่มต้นดูข่าวสารกันก่อนเลยนะคะ
ใช่ค่ะอีกไม่นานก็จะถึงเทศกาลตรุษจีนแล้วเราก็จะมาสำรวจตลาดกันว่ากับข้าวของเครื่องใช้รวมไปถึงราคาทองคำจะขยับตัวกันยังไงบ้างแต่ว่าก่อนอื่นนะคะเราจะไปดูเรื่องของตลาดโลกกันก่อนนะคะจับตา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Google Incorporated ค่ะ Search Engine ชื่อดังของโลกนะคะประกาศผลประกอบการไตรมาสที่สี่ออกมาแล้วนะคะก็พบว่าทำกำไรอย่างต่อเนื่องค่ะก็ส่งผลให้บริษัทแม่ก็คือบริษัท Alphabet นะคะมีมูลค่าการตลาดแซงหน้า Apple ไปแล้วค่ะ ในไตรมาสที่สี่นั้นนะคะ Google สามารถทำกำไรได้เพิ่มขึ้นถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะไปอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็เป็นรายได้ที่ยังไม่ได้นับรวมยอดขายโฆษณาด้วยนะคะก็ถือว่ามากกว่าที่นักวิเคราะห์ประมาณการเอาไว้ว่าจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า หมื่นล้านดอลลาร์ค่ะโดยผลกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ แปดจุดหกเจ็ด ดอลลาร์ต่อหุ้นมากกว่าที่ประเมินไว้ที่ แปดจุดศูนย์แปด ดอลลาร์ต่อหุ้นผลประกอบการที่ประกาศออกมานะคะก็มีขึ้นหลังจากที่ Google ได้ปรับโครงสร้างธุรกิจออกจากกันอย่างเด็ดขาดค่ะโดย Google ได้แยกเอาส่วนธุรกิจ Search Engine และโฆษณาออกจากการลงทุนด้านอื่นๆเช่นการลงทุนในการพัฒนารถยนต์ขับเคลื่อนด้วยตัวเองและเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพอื่นๆซึ่งก็นับว่าประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะเพราะช่วยให้เกิดความโปร่งใสและธุรกิจหลักของ Google ก็คือ Search Engine นั้นก็ยังคงดำเนินการได้อย่างแข็งแกร่งทำให้นักลงทุนมั่นใจในการดำเนินการของบริษัทต่อไป ผลประกอบการที่ยอดเยี่ยมนะคะก็ผลักดันให้ราคาหุ้นของบริษัท Alphabet ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Google ขยับเพิ่มขึ้นไปถึง เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะในการซื้อขายที่ NASDAQ เมื่อคืนที่ผ่านมาราคาขยับไปอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์ต่อหุ้นนะคะทำให้มูลค่าการตลาดของ Alphabet พุ่งขึ้นไปอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ ล้านดอลลาร์แสนล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะแซงหน้ามูลค่าตลาดของบริษัท Apple ซึ่งอยู่ที่ ห้าจุด สามสี่เจ็ด แสนล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้วนะคะสำหรับการปรับโครงสร้างด้วยการแยกธุรกิจหลักของบริษัทออกจากธุรกิจอื่นๆที่มีความเสี่ยงมากกว่านั้นก็มีขึ้นภายใต้วัตถุประสงค์เพื่อแยกธุรกิจต่างๆออกจากธุรกิจออนไลน์อย่างชัดเจนซึ่งก็ทำให้ส่วนดำเนินการธุรกิจใหม่มีความยืดหยุ่นมากขึ้นแต่กระนั้นนะคะก็ทำให้ กูเกิล มีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะอย่างเช่น กูเกิล ต้องไปพบกับค่าความเสียหายปฏิบัติการในธุรกิจด้านอื่นๆที่ไม่ใช่ธุรกิจออนไลน์อยู่ที่ ห้า สามจุดห้าเจ็ด พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ
ไปกันที่ประเทศจีนกันบ้างนะคะ ทางการจีนก็ได้รวบตัวผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะกับการโกงของนักลงทุนในแชร์ลูกโซ่มากกว่า ยี่สิบ คนนะคะ คิดมูลค่าความเสียหายสูงถึง ห้าหมื่น ล้านหยวนหรือว่าประมาณ สองจุดห้า แสนล้านบาทค่ะ โดยมีนักลงทุนได้รับความเสียหายเกือบ หนึ่ง ล้านคนเลยทีเดียว สำนักข่าวซินหัวของทางการจีนรายงานนะคะว่าการต้มตุ๋นครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในจีน โดยพบว่าแก๊งต้มตุ๋นดังกล่าวได้แอบเปิดบัญชีลับไว้ถึง หนึ่งพันสองร้อย บัญชี เพื่อการซุกซ่อนเงินมูลค่ารวมกว่า ห้าหมื่น ล้านหยวนตำรวจพบว่าบริษัทต้นตอที่ทำการต้มตุ๋นในครั้งนี้ ชื่อว่าบริษัทอีซูเป๋าค่ะ ซึ่งก็หลอกล่อให้นักลงทุนเข้ามาลงทุนในโครงการอสังหาริมทรัพย์ โดยอ้างว่ามีผลกำไรสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยทางบริษัทจะใช้เงินจากการลงทุนของเหยื่อรายใหม่ๆ ไปจ่ายนักลงทุนรายแรกๆค่ะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเช่นนี้ในลักษณะแชร์ลูกโซ่ จนทำให้มียอดเงินลงทุนรวมแล้วกว่า ห้าหมื่น ล้านหยวนรายงานอ้างคำกล่าวของนายจางหมินนะคะประธานกรรมการยู่เฉิงกรุ๊ปซึ่งเป็นเจ้าของอีซูเป๋าและเป็นหนึ่งในผู้ถูกจับกุมว่าโครงการในเว็บไซต์ส่วนใหญ่นะคะเป็นโครงการอุปโลกขึ้นมาโดยบริษัทนำเงินของนักลงทุนรายใหม่ไปจ่ายเป็นผลตอบแทนให้กับนักลงทุนรายเก่าในขณะนายติงหนิงประธานยู่เฉิงกรุ๊ปยอมรับนะคะว่าบริษัทใช้เงินกว่า แปดร้อย ล้านหยวนหรือว่าประมาณ สี่พันสามร้อยสามสิบ ล้านบาทซื้อข้อมูลบริษัทต่างๆเพื่อจัดทำโครงการกำมะลอเนื่องจากว่าโครงการเหล่านี้ได้ให้ผลตอบแทนสูงกว่าการฝากเงินไว้กับธนาคารอย่างมากจึงทำให้ดึงดูดนักลงทุนได้เป็นจำนวนมากและก็รวดเร็วค่ะแต่ว่าโครงการจะไม่ได้รับการการันตีจากธนาคารของรัฐแต่อย่างใดโดยรายงานของซินหัวนั้นนะคะพบว่าอีซูเป๋าสามารถระดมทุนได้สูงถึง ห้าหมื่น ล้านหยวนเลยทีเดียวจากนักลงทุนเกือบ หนึ่ง ล้านคนโดยขณะนี้ผู้เสียหายจำนวนไม่น้อยก็ได้เดินทางไปที่กรุงปักกิ่งแล้วนะคะเพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมจากภาครัฐ ตำรวจยังพบด้วยว่านายติงหนิงนั้นได้ใช้เงินที่ได้มาอย่างผิดกฎหมายไปอย่างสุรุ่ยสุร่ายเช่นซื้อคฤหาสน์หรูในสิงคโปร์มูลค่าถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านหยวนหรือว่าประมาณ หกร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะรวมถึงซื้อเพชรสีชมพูมูลค่า สิบสอง ล้านหยวนด้วยราคาที่เป็นเงินไทยก็ประมาณ หกสิบ ล้านบาทนะคะขณะที่ยังให้เงินเดือนกับน้องชายของเขาเดือนละ หนึ่ง ล้านหยวนเลยทีเดียวหรือว่า ห้า ล้านบาทต่อเดือนค่ะ
ช่วงนี้นะคะเรื่องของค่าเงินหยวนเป็นที่น่าจับตามองอย่างมากนะคะเพราะว่ามีความเคลื่อนไหวว่าเตรียมที่จะมีการถล่มค่าเงินหยวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะจะมีผลกระทบต่อไทยอย่างไรช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยเรื่องนี้กันค่ะ
ค่ะ ค่ะ